สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของแบรนด์ Solar PPM นะคะ ก็คือร้าน 168 inverter ค่ะ สวัสดีค่ะรบกวนพี่แนะนำตัวกับทางเราเพิ่มเติมหน่อยค่ะ
ครับ
ครับผมร้าน 168 inverter Solar Cell นะครับเป็นร้านขายอุปกรณ์ Solar Cell ทางร้านเป็นตัวแทนจำหน่ายของ SPPM นะครับก็จำหน่ายแผง Solar Cell นะครับจากบริษัท PPM นะครับแล้วก็อุปกรณ์ Solar Cell เกือบทุกชนิดครบวงจร เปิดมาแล้วประมาณ 6-7 ปี แต่ว่าสาขาเนี้ยเป็นสาขาใหม่นะครับเปิดได้ประมาณ 6 เดือนนะครับเป็นสาขาที่ 4 นะครับอยู่ที่โป่งบางละมุงพัทยาเส้น 36 ทางกลับจากระยอง
โอเคค่ะ เดี๋ยวรบกวนพี่เข็มพาดูร้านเพิ่มเติมหน่อยนะคะ
ครับผมนี่ครับจะเป็นพวกชุด hybrid on off นะครับจะเป็นตัว Lux Power นะครับโยโจ Solar Cell แล้วก็ Lux Power 6K ตัวนี้นะครับ ประกอบสำเร็จใส่ตู้เบอร์ 7 แบบนี้นะครับนะฮะลูกค้าสามารถเอาไปติดตั้งได้เลยนะครับ
Wow.
ทางร้านเราขายราคาช่างนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อได้ 168 inverter แนะนำให้ใช้แผง Solar Cell นะครับ ทางร้านเป็นตัวแทนจำหน่ายของ SPPM สนใจอยากใช้แบรนด์ไทยนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ SPPM นะครับครับผม
เรียกว่าของเราก็คือครบวงจรนะครับ all in one สำหรับ Solar Cell เลยนะครับมีทั้งหมดรวมถึงทีมช่างในการประกอบด้วยนะครับไปติดตั้งที่บ้านลูกค้านะครับทั้งชุดมินิมอลหรือว่าชุด 10K 5K มีหมดนะครับทีมลูกค้าเราจัดโปรเราจัดแพ็กเกจให้ลูกค้าเข้ามาติดต่อ หรือซื้อทางช่องทางออนไลน์อย่างเงี้ยครับพูดคุยแล้วเราก็ไปติดตั้งให้ได้เลย
ว้าว สุดยอดไปเลย เรียกได้ว่าสต็อกสินค้าจุกๆจัดหนักจัดเต็มให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ทำไมทางพี่เข็มถึงตัดสินใจเป็นตัวแทนของทาง Solar PPM คะ
จริงๆ ทางร้านชอบแบรนด์ไทยมากกว่าครับมาตรฐานของแผงนะครับโอเค เพราะว่าเราใช้มาหลายรุ่นแล้ว รู้สึกว่าตัวนี้นะค่อนข้างดี สามารถไปติดตั้งโดยที่ลูกค้า happy นะครับไม่ค่อยมีปัญหา
รบกวนสอบถามความรู้สึกค่ะหลังเป็นตัวแทนของ Solar PPM เป็นไงบ้างคะ
ครับรู้สึกว่าปลอดภัยนะครับไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่ามาตรฐานดีนะครับเรื่องของมาตรฐานเรื่องของแผง Solar Cell เนี่ยเพราะว่าเราใช้มาเยอะหลาย ๆ แบรนด์แล้วรู้สึกว่าเราใช้แบรนด์อื่นแล้วมันมีปัญหาตลอดเอามาใช้ของ PPM แล้วรู้สึกว่าโอเคขึ้นลูกค้า happy ทุกคนนะครับเหมือนที่บอกนะครับว่ามันดี
รบกวนพี่เข็มฝากร้านหน่อยค่ะ
ครับผมนะครับร้าน68นะครับมีทั้งหมด 4 สาขานะครับตอนนี้ที่เราเปิดทำการจะเป็น 3 สาขานะครับสาขาแรกอยู่ที่บอวินนะครับสาขาที่2นะครับตอนนี้กำลังก่อสร้างนะครับอยู่ที่บ้านค่ายแล้วก็สาขาที่ 3 อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์สาขาที่ 4 คือที่นี่เลย สาขาโป่งบางละมุงร้าน68 inverter ร้านเราเป็นตัวแทนจำหน่ายของ SPPM สนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรข้างบนนี้
ขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ